สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิต เรียกว่า จะได้ สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะ เป็นคลิปวงจรสตาร์ทมอเตอร์แบบ Direct Online นะครับซึ่งเป็นแบบ ดี ไอ วาย นะครับก็คือ เอาอุปกรณ์ที่มีเหลือๆอยู่เอามาจับแพะชนแกะให้ได้เป็นวงจร Direct Online นะครับสำหรับวงจรนี้นะครับก็ต่อตามแบบนี้เลยนะครับก็เป็นวงจร Direct Online นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นวงจร control นะครับมีฟิวส์มี overload มีสวิตช์ start stop วงจร สวิตช์สตาร์ทวงจร แล้วก็มี contactor แล้วก็มีหลอดไฟแสดงผลสีเขียว แสดงสถานะว่ามอเตอร์ run แล้วก็สีแดงแสดงสถานะว่า overload นะครับส่วนวงจร power ก็มีฟิวส์ power เอฟ หนึ่ง หน้า contact main นะครับ main contact ของ เค เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเป็นตัวต่อวงจรให้กับมอเตอร์ แล้วก็มอเตอร์ตรงนี้นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็คือทำที่บ้านไม่มีไฟสามเฟสให้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายของไฟสามเฟสเนี่ยก็จะใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ input เข้าแบบหนึ่งเฟสแล้วก็ output ออกเป็นสามเฟส นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นจำลองระบบไฟระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับก็ output ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ ก็จะเป็นไฟสามเฟสสองร้อยยี่สิบเพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็ก เสร็จแล้วก็มาเข้ากับ contactor ตัวนี้ นะครับส่วน output ที่ออกจาก contactor ตรงนี้นะครับเราออกจากตรงนี้แทนเพราะว่าของจริงเนี่ยมันควรจะออกจาก overload นะครับแต่ว่า overload ที่เรามีอยู่กับ contactor เนี่ยมันคนละ type กัน overload ก็ไม่สามารถที่จะเสียบเข้ากับ ไอ้ contactor ตรงนี้ได้เพราะนั้นเราก็ทำเราจะใช้หน้า contact ของ overload เท่านั้นส่วน ชุด main เนี่ยเราจะไม่ต่อ ไม่ต่อแบบถูกวิธีนะครับเราจะต่อตรงมาจาก contactor ตรงนี้ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย output ตรงเนี้ยที่ออกไปหามอเตอร์ควรจะออกจาก overload นะครับเพราะนั้นจากนี้ก็วิ่งมานี่นะครับวิ่งมาเข้าขั้วของ มอเตอร์ตรงนี้นะตรงนี้เป็นมอเตอร์ มอเตอร์ขนาดเล็กนะครับซึ่งใช้กับใช้กับไดตัวนี้ไดขนาดเล็กซึ่งเป็นชุดสำหรับฝึกอบรมชุดสาธิตนะครับแต่นี้เรามีของที่จำกัดจำเกี่ยนะครับเราก็เลย จับแพะชนแกะนะครับ สำหรับสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจรก็คือตัวนี้นะฮะเราจะใช้ emergency switch แทนนะครับแทนสวิตช์ปุ่มกดเพราะสวิตช์ปุ่มกดเราไม่มีส่วนสวิตช์ที่ทำหน้าที่ start วงจรเราก็จะใช้ micro switch ตัวนี้นะครับเวลา start เราก็กดปุ่มตัวนี้ นะครับส่วนหลอดแสดงผลนะครับเราเพิ่งสั่งซื้อมา ตัวละสิบกว่าบาทนะครับตัวนี้ก็สีแดงแสดงสถานะการทำงานแล้วก็ตัวนี้แสดงสถานะ เมื่อเกิด overload นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ simulate วงจรให้ดู อันนี้นะครับ output จากอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนตอนนี้จะเห็นว่าผมเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็ทำหน้าเราเซตให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยทำเป็นแหล่งจ่ายเป็นเป็น power supply ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ก็จ่ายความถี่ออก ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ส่วนแรงดันตรงนี้ก็เป็น สาม เฟส สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ output ที่ออกไปก็ ไปเข้าที่มอไปเข้าที่ contactor นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ contactor ยังไม่ทำงานมอเตอร์ก็ยังไม่หมุน ทีนี้ผมจะจำลองจำลองให้ contactor ทำงานนะครับ ก็คือกดสวิตช์กดปล่อยนะครับ เมื่อกดปล่อยปุ๊บนะครับ contactor ทำงาน contactor ทำงานหลอดไฟแสดงผลว่าอินเวอร์เตอร์หลอดไฟแสดงผลว่าตอนนี้คือมอเตอร์ทำงานนะครับ ซึ่งที่หลังจากนั้นเราก็มาดูที่นี่นะฮะ เราก็จะเห็นมอเตอร์หมุนละเนี่ยนะฮะหมุนนะอินเวอร์เตอร์หมุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเราจะ test overload นะครับ ถ้าเราจะ stop วงจรเราก็มากดที่ตัวนี้นะครับ ก็ stop ก็หยุดทำงานนะครับ ตัวนี้หยุดทำงาน เราก็จะทดสอบอีกครั้งเราก็ release แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะจำลอง overload นะครับว่า overload ตัดวงจรนะครับ เราก็แค่กดตรงนี้นะฮะกดตรงนี้กดปุ่ม test นะครับ overload ก็จะหยุดการทำงาน หลังนั้นเราก็ start อีกที ทีนี้ไอ้กดปุ่ม test ตรงนี้หน้า contact ของ overload เนี่ยก็จะจากจาก เก้าสิบห้า มามาอยู่กึ่งกลางนะครับ จะไม่แตะจะไม่เปลี่ยน N normally close เนี่ยก็จะเปลี่ยนสถานะคือคือจะเปิดวงจร แล้วก็จะตัดวงจร แต่ว่า normally open เนี่ยยังไม่ต่อวงจร ยังไม่แสดงผลให้หลอดไฟสีแดงเนี่ยทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าจะ test ตรงนี้นะฮะ overload ตรงนี้เวลา test ว่าเกิด overload จริงๆ เราจะต้องเลื่อนในตรงนี้นะปุ่ม test เนี่ยตรงนี้มีปุ่ม test อยู่เราก็ต้องเลื่อนปุ๊บนะพอเลื่อนเนี่ยจะเห็นว่ามีหลอดสีแดงนะหลอดสีแดงก็แสดงว่าณตอนนี้ก็คือ overload ทำงานนะครับมอเตอร์เกิด overload หลอดสีแดงโชว์นะครับถ้าปล่อยก็จะกลับที่เดิม หลังนั้นนะครับทดสอบสตาร์ทอีกทีครับนะก็เราจะเห็นมอเตอร์หมุนนะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ตอนนี้เรายังไม่ใช้การปรับ speed นะครับ เราจะเซตให้ความถี่คงที่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เราจะเซตอินเวอร์เตอร์ให้ทำงานเป็นเป็น power supply เป็นแหล่งจ่ายไฟ สาม เฟสนะครับ ก็เป็นชุด ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือจับแพะชนแกะจากของที่มีอยู่มาทดสอบมาจำลองสถานการณ์ มอ จำลองสถานการณ์มอเตอร์ที่ใช้งานจริงในอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเป็นวงจร Direct Online นะครับ ก็เป็น basic ที่ช่างไฟฟ้าทุกคนควรจะต้องรู้นะครับตรงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการให้ผมสอนตัวต่อตัวนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ค่าใช้จ่ายย่อมเยา